ของพอร์สนะครับพอร์สนรากรแล้วก็การทำงานของที่ผ่านมาทั้งหมด เนื่องจากว่าตอนนี้บริษัทนะครับถูกกล่าวหานะครับถึงการใช้สัญญาที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเรื่องนี้นะมันก็คือไม่ใช่ความจริงเลย วันนี้เนี่ยผมจะเผยไทม์ไลน์การทำงานทั้งหมด หลักฐานการแชทการโอน ตั้งแต่วันแรกเนี่ยที่พอร์สเข้ามาทำงานกับเรา
ทางบริษัท EXP ไม่ต้องมาบอกแล้วนะครับว่าไม่ยินยอมหรือว่าอะไรนะครับ อันนี้มันเป็นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถ้าเด็กผู้เยาว์เสียเปรียบ คุณพ่อหรือผู้ปกครองเนี่ยสามารถจะบอกเลิกการให้ความยินยอมได้ตามกฎหมาย นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ หากค่ายมีการแถลงข่าวหรือให้ข่าว ในลักษณะที่ทำให้น้องพอสหรือครอบครัวเสียหาย ทางสำนักงานสิทธาลอเฟิร์มนะจะดำเนินการทั้งทางแพ่งและอาญากับคนทั้งคนที่แถลงและก็ทางบริษัทให้หมดเลย
เป็นเรื่องราวที่ดูเป็นหนังคนละม้วนไปซะแล้วนะคะ กับกรณีของน้องพอร์สวง Yes Indeed ประกาศขอเลิกสัญญาค่าย Experience Entertainment ล่าสุดวันนี้ทางผู้บริหารค่ายพร้อมทนายนิด้าศรัญญาหวังสุขเจริญตั้งโต๊ะแถลงโต้กลับถึงเรื่องดังกล่าวค่ะ
ก็พอร์สเนี่ยเป็นญาติของทางฝั่งเพื่อนฝากเข้ามาเป็นหลาน มีความสามารถในการร้องเพลงเล่นดนตรีนะครับทำงานเปิดหมวกช่วยที่บ้านกับน้องสาว จากนั้นเนี่ยก็มีการส่งโปรไฟล์เข้ามา ผมให้ทีมงานดู ก็มีการเรียกเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็มีการออดิชั่น ทางเราเนี่ยเห็นว่าน้องมี potential นะครับ ก็เลยน่าจะผลักดันได้ ก็มีการนัดเซ็นสัญญา
ครั้งแรกที่เซ็นสัญญาเนี่ยนะคะคือวันที่ 11 มิถุนายนนะคะก็จะไล่กันไปตามไทม์ไลน์แบบนี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ 11 มิถุนายน 2564 จะเป็นวันที่ผู้บริหารรู้จักกับน้องพอสแล้วก็นัดเซ็นสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยในวันเซ็นสัญญานะคะด้วยในขณะนั้นน้องเป็นเยาวชนอายุ 17 ปีมีความจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ปกครองได้รับความยินยอมในหนังสือสัญญานะคะจ้างขับร้องเพลงและนักแสดงถูกทำขึ้นในวันนั้นโดยมีบิดาเซ็นเป็นพยานในเอกสารดังกล่าวในวันทำสัญญาทั้งตัวน้องพอสแล้วก็ตัวบิดาเนี่ยได้อ่านรับทราบแล้วก็เข้าใจถึงเนื้อหาทั้งหมดโดยตลอดจึงได้ทำสัญญาฉบับนี้วันที่ 24 มิถุนายนบริษัทขอคิวพอร์ตเพื่อนัดโปรดิวเซอร์พูดชื่อเลยที่บอกว่าชื่อดังก็คือคุณเอกวงซีซั่นไฟที่ทางบริษัทสรุปที่ให้มาเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลศิลปินก็คือน้องพอร์ตถูกต้องไหมคะ
ครับต้องครับ
ค่ะก็มีการคุยกันเรื่องทำเพลงต่างๆนะคะ ในสัญญาเนี่ยเรามีระบุเอาไว้จริงว่าห้ามน้องไปรับอย่างนี้นะเพราะว่าตอนที่เขามาเซ็นสัญญาเนี่ยเราเข้าใจว่าเขาเปิดหมวกนั่นหมายความว่าคนที่มาดูเขาเปิดหมวกคือวางเงินให้แล้วแต่ความสมัครใจของตัวเขาเองแล้วมันไม่ได้มีเรื่องของการที่จะต้องไป PR ไปอะไรให้กับใครการที่เขาทำแบบนั้นเรามองว่าเราไม่ได้รับผลกระทบแล้วทำให้เขาเกิดรายได้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาได้พัฒนาศักยภาพด้วยแต่ว่าเหตุที่เราจำเป็นที่ต้องห้ามในสัญญาในมิติอื่นๆเช่นว่าไปรับในเรื่องของภาคธุรกิจเช่นว่าไปรับให้ร้านนี้ให้สปอนเซอร์นี้ไปถือนู่นถือนี่เรามองว่ามันคือธุรกิจอย่างเดียวกันกับสิ่งที่เราจะทำเรามองว่ามันอาจเกิดการทับซ้อน สุดท้ายแล้วคนก็อาจจะมองว่าก็เกาะกระแสอยู่ดีแต่มันคือ fact
ใช่
เราไม่อยากพูดโกหกแต่ว่าอย่างน้อยเราขอความเป็นธรรมว่าการทำงานของเรามันทำมาแต่ก่อนสยามแตกพอวันที่ 23 มิถุนายนนะคะที่นัด photoshoot ปรากฏว่าสุดท้ายน้องไม่ได้มา
วันนั้นน้องไม่ได้มาด้วยมีแค่คุณพ่อกับคุณแม่มา
ก็มาบอกเลิกสัญญาอีกหลังจากที่คุณพ่อมาบอกเลิกสัญญานะคะเราก็พยายามเราก็ต้องยอมรับแหละว่ามันก็คือการเกลี้ยกล่อมเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ทำผิดอะไร
ใช่ครับ
เราอยากทำงานให้บรรลุล่วงตามสัญญา ในวันนี้เราก็ยังคงต้องยืนยันว่าเราปฏิเสธในการบอกเลิกสัญญานั้นแล้วเราก็ ถ้าเราปฏิเสธในการเลิกสัญญาผลมันก็ต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าในเรื่องของที่จะรับงานดนตรีกับวงนะคะรับเลยขอให้แจ้งคิวให้เราทราบหน่อยเพื่อที่เราจะได้จัดสรรคิวแล้วก็เวลา
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ